เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้นะครับ ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า มาดูความเรียบร้อยโดยรอบกันครับ อะคริลิกหน้าหลังใสสองด้าน กระดาษต่างๆ แกะออกได้หมดเลยครับ พลาสติกเคลือบอลูมิเนียมก็แกะออกได้ครับ มอเตอร์ทำงานได้ 2 ระบบครับ ได้ทั้งไฟบ้านและแบตเตอรี่ ตัวไฟบ้านตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลยครับ นี่ ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้มีสายจัมป์แบตให้ครับ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ถอดได้กรณีไม่ได้ใช้งาน โอเค มาดูการทำงาน เคาะมาขวามือ อันนี้คือระบบไฟบ้านครับ 220 โวลต์ ไฟแสดงสถานะสีขาว ดู มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ โอเคครับ ถ้าแบตเตอรี่เข้ามาซ้ายมือ 12 โวลต์ตัวนี้ทำงานแล้ว โอเค การล้างทำความสะอาด ถอดสลักตัวนี้ออกครับ มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดา ตัวนี้รับประกันให้ 1 ปี ห้ามใช้น้ำล้าง ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้เป็นระบบไฟครับ ส่วนที่เหลือล้างน้ำได้ 100% ครับ หัวเตาแก๊สแผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% ช่องอากาศเปิดสุด ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ วาล์วแรงดันต่ำแต่หน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสำหรับถังใหญ่เกลียวจะอยู่ด้านหลัง แต่ว่าหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน โอเค ไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ครับ โอเคครับ